สวัสดีเพื่อนๆนะคะพบกับช่องทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะและตอนนี้นะคะเป็นเพจนะคะเพจเจ๊น้ำพารวยมีเพจนี้เพจเดียวนะคะลงแนวทางต่างๆให้พี่ๆนะคะฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะวันนี้นะคะน้ำมากับสูตรปักหน่วยล่างนะคะที่พี่ถามเข้ามานะคะว่าเล่นยังไงนะคะใช้สูตรไหนนะคะนะตอนนี้นะคะเล่นเข้ามาปังๆฟาดๆเลยนะแม่นะ นะคะสูตรวันนี้นะคะ ใช้6ตัวนะคะสูตรไม่มีตายตัวนะคะสามารถใช้ได้หมดนะคะ4ตัว5ตัว3ปักนะคะสูงสุดคือ6ตัวนะคะ6ตัวนะคะ5ตัว4แต่ให้ดีนะคะหลุดยากคือ6ตัว5ตัวนะคะแนะนำเลยให้เล่นนะคะก่อนใช้เทสก่อน 3-4 รอบค่อยนำไปเล่นนะคะมานะคะปักหน่วยล่างนะคะวิธีการเล่นนะคะกด2ตัวล่างนะคะกด2ตัวล่างรูดหน้านะคะพี่ๆนะกด2ตัวล่างรูดหน้านะคะ เดี๋ยวน้ำจะมาสอนสูตรนะสูตรปักหน่วยล่างนะคะวิธีการทำนะคะทำยังไงนะคะสูตรวันนี้ easy มากเลยนะคะง่ายมากนะคะถ้าสูตรไหลดีไหลยาวมันเข้าไปได้ยาวๆนะคะพี่ๆนะ แต่แนะนำคือ test ก่อน 3-4 รอบนะคะ ก็คือการใช้นะคะ ใช้หน่วยบน บวกกับ10ล่างแค่นี้เองนะคะมาเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ3บวก9นะคะ3บวก9เป็น12 12นับไปใช้ให้หลักหน่วยนะคะ2 3 4 5 6 7นะคะ6ตัวนะปัก6ตัวเรามาดูซิปักหน่วยล่างออกอะไรนะคะรอบที่51 8 0 8 0 8 0 4 7นะคะ ตัวนี้คือ7เข้านะคะเข้านะ โอเคถัดไปนะคะ ใช้นะคะ เหมือนเดิม0บวกกับ4นะคะเป็น4นะคะ4เท่ากับ4 5 6 7 8 9นะคะ ถัดไปเนี่ย6จ้ะ6บวก6เป็น12นะคะ12นับไปเป็น2 3 4 5 6 7นะคะรอบนี้เป็นอย่างไรนะ รอบนี้ผลที่ออกคือ5 7 3 5 3นะคะรอบนี้หลุดไป1นะคะหลุด1ไม่เป็นไรนะคะหลุด1ไม่เป็นไรนะคะว่าแต่ไม่หลุดเกิน3รอบนะคะมาถัดไปนะคะเพราะสูตรแต่ละสูตรไม่ได้เดินดีตลอดนะคะต้องมีสูตรปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะเพราะเลขมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปทุกวันนะคะสูตรยี่กีนะสามารถกลับไปดูสูตรเดิมได้นะคะ ถัดไปนะคะ3บวกกับ7นะคะ3บวก7 3บวก7เป็น10นะคะ10นับไปนะคะ 0 1 2 3 4 5นะคะ ใช่ไหม52รอบ52ว้ายไม่ใช่รอบ52ต้องเป็น6บวก8นะคะ6บวก8นะ6บวก8นะคะ6บวก8เป็น14นะคะ14 14นับไป14นับไป4 5 6 7 8 9รอบนี้เป็นยังไงรอบนี้เข้านะคะเข้านะ โอเค ถัดไปนะคะค่อยมาเป็น3บวก7เป็น10นะคะ0 1 2 3 4 5นะคะรอบที่54ถึงหลุดนะคะรอบ54หลุดนะคะ ถัดไปอีกเหมือนเดิมนะคะ2บวก7นะคะ2บวก7เป็น9 10 11 12 13 14นะคะเลขที่ออกนะคะ2เข้านะคะ2เข้านะ ถัดไปนะคะถัดไปนะคะถัดไป5บวกกับ7นะคะ5บวก7เป็น12นะคะ12นับไป2 3 4 5 6 7นะคะ56นะคะ2เข้านะถัดไปจ้ะ7นะคะบวกกับ0นะคะเป็น7 8 9 10 11นะคะ12นะคะตอนนี้นะคะ0เข้านะ3นะคะบวก3นะคะเป็น6นะคะ6 7 8 9 0 1นะคะ เป็น7นะคะ7เข้านะคะถัดไปนะคะ6บวก3นะคะ6ไม่ใช่สิ2นะคะขออภัย2บวก3นะคะ2บวก3เป็น5นะคะ5 6 7 8 9 10นะคะรอบนี้เป็นไง0เข้านะคะตอนนี้ก็คือสูตรปักหน่วยล่าง6ตัวนะคะพี่ๆก็ลองไปใช้ดูไปเทสดูนะคะว่าเข้าดีหรือเปล่านะคะเพราะว่าน้ำเล่นเข้าดีนะคะ ก็เลยนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะกับสูตรปักหน่วยล่าง6ตัวนะคะหรือไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวน้ำยินดีมาตอบทุกคอมเมนต์นะคะสูตรดีๆมีให้แน่นอนนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้น้ำลาไปแล้วสวัสดีค่ะ